คลิปวิดีโอนี้ตามที่สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ จะพาไปพิสูจน์ว่าถ้าเกิดเราสร้างข้อคำถามแบบพิมพ์ตอบ หรือ Short Answer นั้นในเว็บไซต์ Educaplay จะเป็นอย่างไร และนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนได้บ้าง ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ educaplay dot com เว็บไซต์ดีๆที่ครูทั่วจักรวาลต้องรู้จักและนำไปใช้ครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในตอนนี้นะครับเป็นภาคต่อจากคลิปที่ สิบ นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เราจะได้เรียนรู้ในเว็บไซต์ที่สุดยอดเยี่ยม หรือเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่เป็น The Best แห่งปีนี้นะครับ ก็คือ educaplay dot com นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างข้อคำถามแบบ Short Answer พิมพ์ตอบ พิมพ์อธิบายนะครับ รวมไปถึงนะครับเทคนิคต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ จะอยู่ทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆของ Teachdent Share และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้ quiz หรือแบบทดสอบจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ สิบ นะครับ ก็แนะนำให้ย้อนกลับไปดูก่อนนะครับผม เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ จะขออนุญาตเปลี่ยนในส่วนของ number of test question นะครับ จากเดิมที่เป็น สาม ข้อ ผมจะปรับเป็น ห้า ข้อนะครับ แล้วกด send เลยนะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับ อยากจะตั้งค่าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ จะไม่มีการสุ่มข้อคำถามนะครับ ผมจะเลือกเป็น static นะครับ แล้วกด send อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เราจะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ในส่วนของ test question นะครับ กด add เลย ตรงนี้นะครับ ผมจะถามง่ายๆนะครับ ว่าจงยกตัวอย่าง เกมตอบคำถามนะครับ สนุกสนุกมา สาม เว็บไซต์นะครับ อ่า โอเค ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของ way to answer เนี่ย จะเลือกไปอันที่ สาม นะครับ อ่า โอเค แล้วหลังจากนั้นกด send เลย เดี๋ยวเราจะค่อยไปทดลองหรือว่า preview ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่กดส่งแล้วนะครับ ก็จะมาในหน้าของ add answer นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบพิมพ์ตอบ ระบบเนี่ยไม่น่าจะตรวจอัตโนมัติเองได้นะครับ คุณครูจะต้องมาตรวจย้อนหลัง เพียงแต่ว่านะครับเขามีมาให้กรอกแบบนี้ แต่เราจะไม่กรอกก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมลองกด send นะ ถ้าผิดพลาดยังไง เดี๋ยวเรามาทดลองระบบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยก็จะได้ หนึ่ง ข้อขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในข้อต่อไปนะครับ ผมกด add นะครับ ทีนี้ผมจะลองนะครับ ใช้คลิปวิดีโอดูบ้างนะครับ แต่ก่อนจะใช้คลิปวิดีโอนะครับ ขออนุญาตพิมพ์ตรงนี้ก่อนนะครับ จากคลิปวิดีโอนะครับ จงสรุปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ กิ้งก่านะครับอ่าโอเคนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเกี่ยวกับสารคดีกิ้งก่าตรงนี้นะครับก็ทำการเข้าไปที่ YouTube นะครับวิดีโอที่นำมาตรงนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าเวลาหานะครับอ่าอย่างเช่นผมลอง search นะนะครับควรจะเป็นวิดีโอที่มีความยาวนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับอาจจะเป็นสั้นกว่าสี่นาทีก็ได้นะครับหรือประมาณ ห้าหก นาทีก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมเลือกเป็นสั้นกว่าสี่นาทีนะครับก็คือการเลือกเอ่อเลือกตัวกรองตรงนี้นะครับแล้วเลือกสั้นกว่าสี่นาทีก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับสารคดีกิ้งก่านะครับผมขออนุญาตพิมพ์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วกด enter อ่าขออนุญาตใช้ตัวกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เลยก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วกดเข้าไปนะครับคัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับโอเคแล้วกลับมาตรงนี้นะครับเราจะเลือกที่ Multimedia นะครับ Element เนี่ยเราจะเลือกเป็น with video นะครับแล้วนำลิงก์ของวิดีโอมาวางตรงนี้นะครับหลังจากที่ใส่ลิงก์ของวิดีโอแล้วนะครับในส่วน way to answer เนี่ยผมจะเลือกเป็นอันที่สี่นะครับในลักษณะแบบนี้เลยแล้วกด send นะครับตอนนี้นะครับผมมีข้อคำถามอยู่ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับตรงนี้ผมจะกด send อีกครั้งหนึ่งนะนี่นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมมีข้อคำถามอยู่ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับก็จะมีแบบที่เป็น multiple choice เนี่ยอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับแล้วก็จะมีแบบพิมพ์ตอบเนี่ยนะครับอยู่สองข้อด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาดูว่าการพิมพ์ตอบในแบบที่สามแล้วก็แบบที่สี่เนี่ยจะมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลองกด preview ดูนะครับเอ๊แต่ว่าทำไมมันถึงไม่สามารถ preview ได้นะครับตรงนี้ผมจะขออนุญาตเช็คดูนิดนึงนะครับ
A few moments later.
จากที่ลองเช็คดูนะครับระบบเนี่ยนะครับเขาจะเช็คตามจำนวนของข้อคำถามที่เป็น multiple choice พอดีผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้านะครับแต่ว่า multiple choice ผมเนี่ยมีอยู่แค่สามแล้วมีแบบพิมพ์ตอบสองนะครับแต่ระบบเนี่ยไม่นับทั้งหมดนะผมก็งงเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครงงนะครับว่าเราทำไมถึงไม่สามารถกด preview ได้ไม่สามารถกดเผยแพร่ได้ก็กดที่ตัวช่วยตรงนี้นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายบอกว่าเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นคุณตั้งเอาไว้ห้านะครับแต่ตอนนี้เรามองเห็นแค่สามคุณจะต้องเปลี่ยนตัวเลขอะไรอย่างนี้นะครับเขาแนะนำว่าเราควรจะสร้างข้อคำถามที่ดีควรจะมีอยู่ระหว่างสิบถึงยี่สิบข้อนะครับหรืออย่างน้อยสี่ข้อขึ้นไปตรงนี้นะครับผมจะลองอีกสักข้อหนึ่งนะตรงนี้ผมตั้งเป็นเลขห้านะครับแต่ว่าผมจะลองอีกสักข้อหนึ่งดูง่ายๆนะครับเอาเป็นตัวเลขห้าร้อยบวกห้าร้อยก็ได้นะครับโอเคแล้วกด send โอเคนะครับอันนี้เป็น หนึ่งพัน นะโอเค หนึ่งพัน ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เป็นห้าร้อยอันนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้เป็น สองพัน นะครับเฉลยก็จะคือข้อนี้แล้วกด send อ่าก็ยังไม่ขึ้นนะครับอ่าลองดีข้อนึงนะครับมาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับจะได้เห็นว่าถ้าเกิดเราตั้งตรงนั้นไว้เป็นห้าเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคตรงนี้ผมจะกด send เลยนะครับ สามร้อย สองร้อย นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ สิบ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น สองร้อย นะ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับอ่าโอเค อันนี้เป็น สามร้อย ขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับ โอเคกดตืบนะครับ อ่าเราเหมือนจะต้องแก้ไขตรงนี้นะ เวลาแก้ไขนะครับ โอเคอันนี้เป็น no นะครับ เวลาที่ใส่เฉลยผิดนะครับ ตอนที่จะแก้ไขเนี่ยต้องมากดแก้ไขในส่วนของ choice นะครับ ตรงนี้จะเป็นการแก้ข้อคำถามนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมจะตอบ yes แล้วกด send ใหม่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะกด publish activity เลย หลังจากได้แบบนี้แล้วเราไปทดลอง preview กันดูนะครับ ก่อนจะไปทดสอบระบบกันจริงๆนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยมีความเข้าใจผิดเล็กน้อยนะครับ โดยผมเองนะครับ ก็คือว่าในส่วนข้อคำถามนะครับ ที่เป็นข้อ สาม ข้อ สี่ ที่บอกว่าให้พิมพ์ตอบตรงนี้เนี่ยจะเป็นการพิมพ์ตอบแบบ short answer สั้นๆ ที่คุณครูจะต้องใส่เฉลยตายตัวนะครับ ที่จะต้องใส่เฉลยตายตัว ระบบถึงจะตรวจให้ แต่ถ้าเกิดคุณครูใส่เฉลยเข้าไปแล้ว นักเรียนพิมพ์อาจจะพิมพ์เกินพิมพ์ไม่ตรง ระบบมันจะตรวจผิด ถามว่าตรวจผิดอย่างนี้คุณครูจะทำยังไงครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็จะต้องใส่เฉลย แล้วให้นักเรียนตอบแค่เฉลยเท่านั้น แต่ถ้าเกิดต้องการจะให้พิมพ์ตอบแบบอธิบายนะครับ คุณครูก็อาจจะแจ้งนักเรียนก่อนตอนแรกว่า ระบบตรวจผิดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวครูมาเช็คดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ เช็คดูทีหลังได้นะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดอีกแล้วนะครับ ในแบบฟรีเนี่ยนะครับ คุณครูไม่สามารถที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดแต่ละข้อได้ว่านักเรียนตอบอะไรยังไงบ้าง เพียงแต่รู้ว่าได้กี่คะแนนเท่านั้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคุณครูก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะครับว่าในส่วนของการพิมพ์ตอบหรือพิมพ์อธิบายเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะใช้นะครับ จะต้องใส่เฉลยไว้ในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมใส่ไว้แบบนี้นะครับ อาจจะใส่คำตอบเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับ Kahoot นะครับ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บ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  แล้วก็ send เข้าไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดนักเรียนตอบ ClassDojo ก็ถูก ตอบ Kahoot ก็ถูกนะครับ ผมลองใส่ขีดลบไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนที่ preview เนี่ย ทุกท่านคงเห็นนะครับ ลองกด preview เลยนะนะ มาดูมาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะมีโฆษณาเล็กน้อยนะครับสำหรับแบบฟรีๆนะ โอเคนะครับ อ่า ข้อนี้ไปต่อนะครับ ข้อนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ข้อนี้พิมพ์ตอบนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ Kahoot นะ อ่า ข้อนี้อย่างเช่นผมพิมพ์บอกว่า กิ้งก่า นั้นน่ารักนะครับ อ่า สมมุติว่า นั้นน่ารักสามารถเปลี่ยนสี ตามสิ่งแวดล้อมนะครับ สมมุติว่าพิมพ์คำตอบแบบนี้นะครับ ไม่สนใจถูกผิดนะ เป็นตัวอย่างนะครับ กด next เลย กด end นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีถูกทั้งหมด สี่ ข้อผิด หนึ่ง ข้อ ลองโชว์ดูนะครับ อ่าอันนี้ตรวจให้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ตรวจได้อันนี้ตรวจได้ นี่เห็นไหมครับ ผมตอบ Kahoot ก็ถูกนะครับ ใครตอบ ClassDojo ก็ถูก แต่ข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าระบบมันจะตรวจให้ผิดนะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูก็อาจจะต้องมา ดูอีกทีนึงนะครับ หรือว่าอาจจะไม่เลือกใช้เลยก็ได้ ตรงนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดเล็กน้อยนะครับ ถ้ามีคลิปก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คิดว่าสมบูรณ์พร้อมพอที่คุณครูจะนำไปเลือกหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ อาจจะลองแบบ multiple choice หรืออาจจะออกแบบข้อคำถามเป็นพิมพ์ตอบแบบสั้นๆ แล้วให้ระบบตรวจได้ก็ได้ ผมเชื่อมั่นว่าคุณครูสามารถออกแบบได้แน่นอน อย่าลืมลองนำไปใช้กันนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เอื้อมมือมากดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะพาทุกท่านไปพัฒนาการสอนของตนเองให้ดีขึ้นในแบบฉบับของตนเองนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ